ครึ่งเนี่ย
ครับ
เนาะ
อ๋อ
ให้มันจนให้มันจนแบบอย่างเงี้ยมันจะพุ่ง
อ๋อ
แต่แป๊บนึงยิ่งบิดใจยิ่งแน่นหน้าอกอะ
ออกมา
เจ็บใช่ไหม
ใช่เพราะ
จะจะแน่นหน้าอกแป๊บนึงนะ
ตอนนี้นะครับ
อืม
มันจะระบมข้างในอ่ะ
เพิ่ง เพิ่งผ่าตัด ถุงน้ำดีนิ่วในถุงน้ำดีของจ่าเสร็จนะครับ แต่ จ่าเขาต้องปั๊มนมตลอดนะครับ
อืม
ตอนนี้ก็ตกรอบมานานละหลายชั่วโมงละ น้องพยาบาลก็ มาช่วยบีบออกให้ โดยการเค้น ใช้มือ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
อืม
ซึ่งมันเจ็บมาก
ไม่จะปวดท้องปวดข้างในจังเลยอ่ะ
งั้นที่รักเรายอมตกรอบไปก่อนไหม
ตกมันตกอยู่แล้วแต่ว่ามันคัดได้เดี๋ยวไข้มันจะขึ้น
อ๋อ
ใช่ ใช่ใครจะขึ้น
โอ้ย
ต้องทำใจให้สบายสบาย
สู้ๆแม่ relax relax
ใช่มันจะได้ไม่เจ็บข้างใน
relax แม่ relax
แล้วก็ค่อยๆต้องค่อยๆบีบออก
จะจะปวดท้องข้างในอ่ะ
นะ
สู้สู้สู้
ปวดปวดเยอะไหม
จะปวดท้องอ่ะ
สู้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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ ตามพี่อุ้มให้หน่อยจ้า
สู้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 